ครับสวัสดีครับพี่น้องครับนี่ หนู ตัวแรกของคืนนี่ นี่เติบอยู่ครับ เนี่ย หนูพุกครับพี่น้องเนี่ย ให้สิว่าสิย่างกินแหมแหม คือสิมันดีเลยพี่น้องเนี่ย เอาถอนขนก่อนพี่น้องถอนขนก่อนเด้ออืม เออเพิ่มมืออื่นหมดละสิย่างแหมแหมกิน เนี่ยครับ มาเสาแล้วพี่น้องย่างหนูบาทนี่ ย่างหนูกิน นี่ครับหีบ หีบแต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 บหีบ
มาเลยมา
นี่
จะเอาไก่ตัวอยู่กัน
คั่วไว้เมื่อคืนนี่แหละ ลกขนเราคั่วไว้
แบบชีวิตเขาพากันซอยกันจับเต็มเลยก็
นี่พี่น้อง หนู
ปะโอ้ได้รัดอยู่ทางไปพี่ไป
นี่ครับ
ไปอยู่ทางพี่ละ
เนี่ย
เออรอรัดนั่น
หนูพี่น้อง คั่วไว้เมื่อคืนนี่ สิ เออ นี่ครับพี่น้อง เออมา ย่างก้อนบานนี่ ย่างแหมแหมกินเนาะพี่น้องเนาะ นี่คัก
มายัง
ใส่เป็นหีบเผานี่แหละ
ไปแล้วไป
ให้แม่นหีบเดียวไปเลย
แล้วอยู่ทางพี่อยู่ทางพี่ พี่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  อย่าแลนอย่าแลน เอาซุ่มมาแหละ
นี่ครับพี่น้อง
พี่พี่พี่
นี่
ทางคุณแล้วไปทางคุณแล้ว
เอาไปเอาไปเอาไปเออเอาไปอืม ย่างกินแซ่บๆแหมๆพี่น้อง
มาเว้ย แล้วก็มาไกล
นี่พี่น้องอ่องลองแล้ว นี่ครับ ย่างหนูแหมๆกินแซ่บๆนี่ครับ
ไอพี่จับมันมานี่
ไป ย่างพี่น้องพี่กองไฟเฮ้า เนี่ยพี่น้องย่างแล้วเฮ้า อู้
แซ่บ
ย่างแซ่บๆร้านหน่อยว่ะ
ๆนี่มีไก่นำ
เดี๋ยว อืมไม่ไกลน้ำ
จิ๊ดจิ๊ดจิ๊ด ซัวไก่ไก่ไก่กล่องเลยหนิซัวไก่
อู้หอนนะวะ เออไปโซ่ไก่โพดโซ่ไก่โพด
ไก่บอกว่าเกลียวอย่างเดียวเนี่ย
อืมเกี่ยวอย่างวะนี่ นี่ครับ
บิดบิด
นี่นี่นี่ฝีมือ ได้ถอนขนปั๊บเลยเมื่อคืนนี่ครับพี่น้อง ครับมาคุณ คุณครับ
กินเต้กินเต้
โอ้มันคักหนูนี่ หลังเกี่ยวเข่านี่ครับพี่น้องคุณ มันเยอะๆๆเลยครับ
กับตัวนี้เบิ้ง
อือ
ว้าว้า
คัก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 พี่น้องมันเลยคุณ
อันนี้
ไม่ไหม สุดแล้ว
ไอพี่ไอพี่ไอพี่
มัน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 พี่น้องมัน หนูยังว่ามันคักแต่พุ่นน่ะน้อยปกปกครับน้ำมันมัน โอ้ยน้ำมันหมู น้ำมันหนูโอ้พิษ โอ้ยพุ่นครับพี่น้องน้อยปกปกเลยครับ เออสุดยอดแล้ว บรรยากาศโดยรอบครับพี่น้อง เบิ่งอีกเทียนึง นี่ครับโอ้อย่างหนู นี่คอกงัวเด้ ครับ ปล่อยง่วงออกคอกแล้วใครมาย่างหนูกินบานนี่เอ้ยจะแม่นมีความสุขดีครับพี่น้อง เห็นครับไม่ต้องไปเบียดเบียนผู้ใด หาอยู่กินแบบธรรมชาติบ้านเฮา
ซื้อว่าเราซื้อว่าเราไม่ได้ปล่อย
ไว้ทวนๆเลยพี่น้องนี่มันมัน นี่ โอ้หอนเลย พี่น้อง โอ้ยเสียดายครับพี่น้อง หนังใหม่จ่อย ว่าสีย่างกินแซ่บๆหนัง ดูครับ มันคักมันแน่ เฮ้ยคุณครับพี่น้อง หน่อยปกๆมัน นี่จะน้อยครับได้กินครับพี่น้อง ฮะพี่น้อง สุกแล้วบาทนี่ เพี่ พี่ครับ สุกแล้ว แต่กินเลยครับพี่น้องพี่ เนี่ยครับ เบิ้งเบิ้งพี่เด้อพี่น้องนี่ ปิ้งหนู พี่ครับพี่น้อง เฮ้ย แต่กินบ่พี่น้อง ครับเนี่ย แต่ว่าทั้งปีใหม่พูดเว้ย โอ้ยเนาะใหม่แห้ง ทั้งพี่ เราจะกินหนังมันแทบๆนี่ไหมใหม่จ่อย นี่ ย่างหนู นี่ครับ อ่าโอเค ไปกินกันพี่น้องไป อ่ะพี่น้องนี่ เสร็จเรียบร้อย กินได้กินได้นี่ หนูหนูหนู เสร็จเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องกินได้ครับ กินได้กินได้ ลุย กินมันค่ายหีบนี่แล้ววะ ฮ่าฮ่า อือหือรสชาติ หนูหาได้เอง แซ่บพี่น้อง อืมมันงามไหนพี่น้อง สุดยอด มันความแซ่บ มันเนี่ย ขาวจนบาน วิตาย่างใหม่พ่อพี่น้องเอ้ยมัน อืมหาว่าบุษะ อืม แซ่บ กับผักแซ่บเนี่ย เนาะ อืม น่ะ ทุกเดียว อืม ครับ อืมครับ อือหือหวานยอดพี่น้อง อืม ครับ เนาะ อืม สุดยอด กินข้าวหีบมันเลยไป ขาดเป็นยัง เกลือถอนขนไป เอียบเกลือไปพี่น้อง คักเป็นยัง อืม คักคักคัก แซ่บบ่ อืม ว้าย แซ่บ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  บรรยากาศ ทุ่งไร่ทุ่งนาครับผม อืมแซ่บขนาด อ้าย อืมเฮ้ยเท่านั้น มันคักหนูละ มันมัน มาฮะ อืมเลือกพี่น้อง กินได้ขาหลังเลย เนื้อหามป่ะ อ่ะมันวิ่งหาง อือหือ สุดยอด อืมครับพี่น้อง อืม ตรงให้ตรงหน้าเขานำ หนังก็กรอบกรอบเสียดายได้ไหมอืม เอาพี่น้อง คลิปนี้ครับพ่อไว้สมีเด้อพี่น้องเด้อ พ่อไว้สมีอะไรพี่น้อง ย่างหนู กินเองแซ่บๆมันมันหนูมันครับหลังเกี่ยวเขาแล้วหนูมันแห้งพี่น้อง ดูด้วยเลยหนู ไปแล้วพี่น้องคลิปนี้ไปแล้วเด้อ อ้าวสวัสดีครับพี่น้องครับ